我叫蔡老师，今天来上中文课是中文个人简历。中文个人简历นะคะ วันนี้นะคะเราซีแจนะคะจะมาสอนเรื่องของ中文个人简历ก็คือการแนะนำตัวการเขียนประวัติย่อหรือการเขียนรีซูเม่นั่นเองนะคะ ในรายวิชาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะจสองสามสองศูนย์หนึ่งค่ะ ค่ะ ในรายวิชาชื่อวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารหนึ่งค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราซื้อจะมาสอนเรื่องนี้ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมปากกาดินสอกระดาษมาจดด้วยนะคะอ่ะวันนี้เราซื้ออยากจะพูดภาษาจีนคำหนึ่งก็คือต้านบ่อเฉียชีนเถินควายอีเฉีย ตอวิ่หาวฉีไหลเตอนักเรียนรู้ไหมคะว่าเราซื้อพูดคำว่าอะไรต้านบ่อเฉียชีนเถินควายอีเฉีย ตอวิ่หาวฉีไหลเตอก็คือเราซื้อคาดหวังว่าสถานการณ์ตอนนี้เกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจะดีขึ้นในเร็ววันเนาะนะคะถ้าเราก็คือเรียนออนไลน์กันแบบนี้ก็ได้ แต่เราซื้ออยากไปสอนนักเรียนแบบต่อหน้าเห็นตัวเลยคิดถึงนักเรียนเนาะนะคะค่ะอ่ะเราพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะไปเลยจ้า อ่ะค่ะมาแล้ว อ่ะค่ะ เรื่องของจงเหวินเก้อเหรินเจียนหลี่นะคะ อ่ะการเขียนประวัติย่อหรือรีซูเม่ของเรานะคะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนประวัติย่อหรือการเขียนรีซูเม่เอามาส่งเราซื้อเป็นแบบฝึกหัดแล้วก็จะได้ฝึกเขียนเพื่อนักเรียนนำไปต่อยอดในอนาคต นักเรียนจะได้ฝึกเขียนเป็นนะคะ จะได้รู้ว่าคำศัพท์คำนี้เกี่ยวกับประวัติ เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวเราเนี่ยเขียนยังไง แล้วก็เขียนแล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่น นักเรียนมีความสามารถด้านไหนบ้าง สามารถพูดภาษาอะไรได้นอกเหนือจากภาษาจีน เรียนพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมหรือนักเรียนเนี่ยมีความสามารถเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้านไหนบ้างอ่ะประวัติส่วนตัวนี่แหละค่ะจะเป็นตัวบอกเรานะคะว่าเราสามารถเขียนเพิ่มเติมตรงไหนประเมินความรู้ตัวเองเพิ่มเติม ประมวลความรู้ตัวเองเพิ่มเติม หรือถ้านักเรียนเนี่ยอยากจะ advance กว่านี้นักเรียนสามารถชมในคลิปหน้าเราจะสอนเรื่อยๆเลยนะคะ ไปเลยจ้า ค่ะ 中文个人简历นะคะ ค่ะ อันแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ จงเหวิน จงเหวินคืออะไรคะ จงเหวินคือภาษาจีนนั่นเอง จงแปลว่าตรงกลางคำนี้นะคะ เจอไหมเอ่ย จงคำนี้แปลว่าตรงกลางค่ะ เหวินแปลว่าภาษา จงเหวินก็คือภาษาจีนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เก้อเหลิน เก้อเหลินก็คือ เหลินแปลว่าคนค่ะ เก้อเหลินก็คือส่วนตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เจียนหลี่ เจียนหลี่คำนี้ เมื่อกี้นี่คำนี้เลย เจียนหลี่ก็คือประวัติย่อหรือรีซูเม่ของเราค่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านทวนตามหลักสูตรอีกครั้งหนึ่งค่ะ จงเหวิน จงเหวิน เก้อเหริน เก้อเหริน เจียนหลี่ เจียนหลี่ จงเหวิน เก้อเหริน เจียนหลี่ นะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ อันนี้อ่านออกเสียงว่า เก้อเหริน จีเปิ่น ซินชี เก้อเหริน จีเปิ่น ซินชี นะคะ เป็นเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเราเองนะคะ มีเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ ใครรู้บ้าง อ่ะ ไปดูกันเลย อ่ะ อันนี้ออกเสียงว่า ซิ่งหมิงนะคะ ซิ่งหมิง ซิ่งหมิง นะคะ ซิ่ง ซิ่งตัวนี้แปลว่าแซ่ค่ะ หมิงตัวนี้แปลว่าชื่อนะคะ รวมกัน ซิ่งหมิงก็คือชื่อและก็นามสกุลของเราค่ะ นามสกุลนะคะ ซิ่งหมิงนะคะ ต่อไปค่ะ ซิ่งเปีย ซิ่งเปีย ซิ่งเปียก็คือเพศค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ หนาน หนานแปลว่าผู้ชายค่ะ หนาน หนาน หนานนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้หญิงภาษาจีนเรียกว่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแปลว่าผู้หญิงค่ะ อ่ะ เรามาทวนคำศัพท์กันอีกทีค่ะ ตรงส่วนของเก้อเหรินซิงเปิ่นซิ่งสีนะคะ ซิ่งหมิง ซิ่งหมิง ซิ่งเปีย ซิ่งเปีย หนาน หนาน หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ อ่ะ จะเป็นเรื่องของในประวัติส่วนตัวอยู่นะคะ อยู่ในเรื่องของส่วนตัวของตัวเอง อันนี้คือสัญชาติค่ะ ออกเสียงว่า กัวจี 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 ค่ะ ต่อไปค่ะ ไทกัวเหริน ไทกัวเหริน ไทตัวนี้แปลว่าไทย ประเทศไทยอะค่ะ กัวตัวนี้แปลว่าประเทศนะคะ เหรินตัวนี้แปลว่าคนค่ะ ไทกัวเหรินก็คือคนไทยนั่นเองค่ะ ได้ไหมเอ่ย อ่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ ชูเซิน ชูตัวนี้แปลว่าเกิดค่ะ ชูตัวนี้นะคะ เซินตัวนี้แปลว่าชีวิตค่ะ ชูเซินก็คือเกิดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รื่อ รื่อตัวนี้แปลว่าวันที่หรือวันค่ะ รื่อตัวนี้แปลว่าพระอาทิตย์ได้ด้วย ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกับรูปภาพในภาษาจีนนะคะ ต่อมาค่ะ ชี ชีตัวนี้มาจากชิงชีนะคะ ชิงชีรื่อ ชิงชีอี ชิงชีเอออย่างเงี้ยค่ะ รื่อชีก็คือรวมกันแปลว่าวันที่นะคะอ่ะทวนคำศัพท์อีกทีค่ะ กัวจี กัวจี ไทกัวเหริน ไทกัวเหริน ชูเซิน ชูเซิน รื่อชี รื่อชี ได้ไหมคะอ่ะจดตามด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะอ่ะเดี๋ยวเราซื้อเลื่อนลงมานิดนึงค่ะ อันนี้ออกเสียงว่าชูเซินรื่อชีคำเมื่อกี้เลยค่ะ ชูเซินรื่อชี ก็คือวันเดือนปีเกิดนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นของคนไทยเขาจะเริ่มจากวันเดือนปีเกิดหรือวันเดือนปี อิงหลักเกี่ยวกับวันที่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นของคนจีนเขาจะเริ่มจากใส่ปีเกิดก่อน ใส่สิ่งที่ใหญ่ที่สุดก่อนแล้วตามด้วยเดือนนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นวันที่ เช่นนะคะ เกิดวันที่วันนี้วันที่สิบเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบก็คือเขาจะเขียนจากปีสองพันยี่สิบก่อนตามด้วยเดือนสี่ก็คือเดือนเมษาแล้วก็ตามด้วยวันที่สิบค่ะ แบบนี้นะคะ ออกเสียงว่าเอ้อหลิงเอ้อหลิงเหนียนซื่อเย่สือรื่อเอ้อหลิงเอ้อหลิงเหนียนซื่อเย่สือรื่อเอ้อหลิงเอ้อหลิงตัวนี้แปลว่าปีสองพันยี่สิบนั่นเองค่ะหลิงตัวนี้แปลว่าศูนย์เลขศูนย์นะคะเลขศูนย์จริงๆแล้วสามารถเขียนเป็นวงกลมก็ได้นะคะ เขียนแทน แต่ว่าอันนี้เราซื้ออยากให้เรารู้ไว้ว่าศูนย์ภาษาจีนเขียนแบบนี้นะคะเอ้อหลิงเอ้อหลิงเหนียนเหนียนตัวนี้แปลว่าปีซื่อตัวนี้ก็คือสี่เดือนสี่ก็คือเดือนเมษานะคะซื่อเย่ก็คือเดือนสี่ก็คือเดือนเมษานั่นเอง十日ก็คือ十ตัวนี้一二三四五六七八九十十คือสิบ日ตัวนี้ก็คือวันที่ค่ะเอ้อหลิงเอ้อหลิงเนี่ยชื่อเย่十日ก็คือวันที่สิบเดือนสี่เดือนเมษาปีสองพันยี่สิบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอ่าเดี๋ยวเราซื้อขยับให้นิดนึง ตรงนี้อ่านว่าเหนียนหลิงเหนียนหลิงเหนียนหลิงตัวนี้ไว้เติมในประวัติส่วนตัวของเราประวัติย่อของเราหรือรีซูเม่ของเรา อ่านว่าเหนียนหลิงแปลว่าอายุนะคะเหนียนหลิงคืออายุอ่ะถ้าเราจะบอกว่าเราอายุสิบแปดปี เราจะพูดว่าวอสือปาซุยวอสือปาซุยนะคะ ก็คือจะมีคำว่าเหนียนหลิงมาก่อน ก็คือเหนียนหลิงวอสือปาซุยแต่เวลาเราเติมเราจะเติมคำว่าเหนียนหลิงสือปาซุยแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ个人联系方式个人联系方式ก็คือข้อมูลในการติดต่อสื่อสารของเรานะคะ ตอนนี้โลกแห่งการไร้พรมแดนก็จะมีเกี่ยวกับโทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะ โทรศัพท์ภาษาจีนเรียกว่าเตี้ยนหัว เตี้ยนหัว เตี้ยนตัวนี้เป็นรากศัพท์มาจากคำศัพท์ที่แปลว่าไฟฟ้า เตี้ยนตัวนี้ก็คือไฟฟ้า เตี้ยนหัวคือโทรศัพท์นั่นเองค่ะ เตี้ยนหัวคือโทรศัพท์นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าสมัยนี้ก่อนที่เราจะมีเมล มีไลน์ มี YouTube อะไรพวกนี้เราต้องใช้อะไรในการสมัครคะ คือใช้อีเมลในการสมัคร อีเมลภาษาจีนเรียกว่า 电子邮件电子邮件你有电子邮件吗ก็คือคุณมีอีเมลไหมอ่ะ 电子邮件อีเมลนะคะ 电话คือโทรศัพท์นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะจดไว้ด้วย ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์อย่างนี้น่าจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับการทำงาน การเรียน หรืออะไรไหมอ่ะไปดูกันเลย คำศัพท์ที่เราจะเรียนคำศัพท์ถัดมาในหัวข้อที่สามนะคะ ก็คือ จี้ส่วนจีหนึ่งลี่ จี้ส่วนจีหนึ่งลี่ โทษทีค่ะเมื่อกี้อ่านผิดนิดนึง จี้ส่วนจีหนึ่งลี่ ก็คือความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เราสามารถใช้โปรแกรมอะไรได้บ้าง อย่างเช่น ตัวนี้ก็คือ Word Excel หรือ PowerPoint นะคะ สามตัวนี้เป็นโปรแกรมพื้นฐานที่เราควรจะได้ ควรจะทำเป็นนะคะ Word ใช้ในการพิมพ์ Excel ใช้ในการทำอะไรเอ่ย ทำเซลล์ก็คือทำช่องเป็นเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลข นักเรียนควรจะได้ทำได้แล้วเนาะ ส่วน PowerPoint คือการนำเสนอแบบนี้เหมือนที่เราซื้อใช้นะคะ นักเรียนควรจะได้บ้างแล้วเนาะ ค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือความสามารถในการใช้โปรแกรมจุดๆเป็นอย่างดี เวลาพูดเราจะพูดว่า能够熟练使用能够熟练使用อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ能够熟练使用 Microsoft Word 能够熟练使用 Excel 能够熟练使用 PowerPoint แบบนี้นะคะ ก็คือความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ เราใช้อะไรเป็นบ้าง บางคนใช้ได้มากกว่าเราซื้ออีกอย่างเช่น Adobe เออโปรแกรมตัดต่อนู่นนี่นั่น YouTuber อ่ะบางคนเป็นแล้วนะคะอ่าคำศัพท์ถัดมาค่ะ เป็นเรื่องของ คำศัพท์ในหัวข้อที่สี่ของเราค่ะ ก็คือ个人爱好个人爱好คือสิ่งที่เราชอบกันมากก็คืองานอดิเรกนะคะอ่าคำเราซื้อจะมาขยายขยายความคำว่าอ้ายตัวนี้ที่แปลว่ารักหรือชอบ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะแปลว่ารักนั่นเองค่ะอ้ายห้าวตัวนี้คือการกระทำในสิ่งที่รักที่ชอบก็คืองานอดิเรกนั่นเองคำศัพท์แรกที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่าสร้างหวัง ช่างหว่างก็คือการเล่นอินเทอร์เน็ตแบบนี้ค่ะออกเสียงว่าช่างหว่างนะคะต่อมาค่ะคำศัพท์ถัดมาก็คือคำว่า看电视看电视看แปลว่าดูหรือมองค่ะ电视คือทีวีโทรทัศน์นั่นเอง看电视ก็คือการดูทีวีนะคะต่อไปค่ะเราซื้อขยับนิดนึง看电影看电影ก็คือการดูภาพยนตร์ดูหนัง电影ก็คือภาพยนตร์ค่ะต่อไปนะคะ听听แปลว่าฟังนะคะ听音乐ก็คือการฟังเพลงค่ะ听音乐音乐คือเพลง听แปลว่าฟังรวมกันฟังเพลงค่ะ听音乐อ่ะทวนซ้ำทีค่ะ上网上网看电视看电视看电影看电影听音乐听音乐จดทันไหมเอ่ยจดไว้ด้วยนะคะต่อไปค่ะอ่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโขตัวนี้นะคะโขตัวนี้ก็คือปากคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำที่ใช้อวัยวะเกี่ยวกับปากนะคะก็คือช่างตัวนี้ออกเสียงว่าช่างนะคะมีการใช้จมูกใช้จมูกใช้ปากนะคะพูดผิดนิดนึงมีการใช้จมูกใช้ปากในการออกเสียงในการใช้ลมหายใจนะคะช่างตัวนี้แปลว่าร้องเกอตัวนี้แปลว่าบทเพลงค่ะรวมกันช่างเกอคือการร้องเพลงออกเสียงว่าช่างเกอช่างเกอนะคะต่อไปค่ะข้านตัวนี้แปลว่าดูหรือมองเมื่อกี้ที่บอกไปอ่านะคะข้านชูข้านชูข้านชูคืออ่านหนังสือนะคะข้านชูต่อไปค่ะเราซื้อขยับนิดนึงข้านจ๋าจื่อข้านจ๋าจื่อจ๋าจื่อตัวนี้แปลว่านิตยสารพวกโวกพวกแมกกาซีนพวกทั้งหลายแหล่นะคะข้านจ๋าจื่อข้านจ๋าจื่ออ่ะเราซื้อขยับนิดนึงต่อไปค่ะข้านเฉียวซัวข้านเฉียวซัวเฉียวซัวตัวนี้แปลว่านิยายนะคะเราซื้อมีหลักการจำง่ายๆในการจำคำว่านิยายเราซื้อเคยใช้ตอนเด็กเราซื้อจำแบบนี้ค่ะเฉียวแปลว่าเล็กใช่ไหมคะซัวตัวนี้แปลว่าพูดอ่ะคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าพูดก็คือมีจมูกตรงนี้เป็นตัวแทนของรูจมูกของเราตัวนี้นะคะจริงๆโขตัวนี้แปลว่าปากซัวตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมคะนักเรียนตัวนี้เราซื้อคิดซะว่ามันคือน้ำลายที่พ่นออกมาก็คือเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับห้องเกี่ยวกับหมวดการพูดนั่นเองเฉียวซัวตัวนี้แปลว่านิยายทำไมถึงเรียกว่านิยายเดี๋ยวเราซื้อจำแบบนี้ค่ะเฉียวซัวก็คือเราซื้อคิดว่ามันคือคำพูดเล็กๆน้อยๆก็คือมันคือสิ่งที่เราสามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้และส่งต่อให้เพื่อนอย่างเช่นเราอ่านนิยายแจ่มใสแล้วมันสนุกเราสามารถจำแล้วนำไปบอกเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะไปเมาท์มอยกับเพื่อนได้ก็คือเฉียวซัวเองก็คือเป็นการนิยายขึ้นมานิยายตัวนี้ก็คือเหมือนกันเป็นการนิยามขึ้นมานิยายขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราซื้อจำแบบนี้นะคะเราซื้อไม่ห่วงห้ามใครจะเอาไปจำก็ได้นะคะใครจะไปใช้ก็ได้เนาะวิธีการจำอ่ะทวนอีกทีค่ะช่างเกอช่างเกอ 看书看书看杂志看杂志看小说看小说ต่อไปค่ะ อ่ะ แป๊บหนึ่งอ่ะมาแล้วอันนี้ขยับนิดนึงอ่ะตัวหินเลยตอนนี้เราซื้อไม่ชอบคำนี้เลยเพราะออกเสียงยาก นักเรียนคิดเหมือนกันไหมตัวนี้ออกเสียงยาก ก็คือจะมี H U A เสียงสี่นะคะแล้วก็มีตัว A R แล้วตัว E วิธีการออกเสียงจะยากคูณสองเลยแหละวิธีการออกเสียงนะคะผันเสียงก่อนหัว หัว หัวหัว แล้วตัวนี้เออมาหัวหัว หัวหัว หัวหัวก็คือการวาดภาพออกเสียงยากอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ หวานตัวนี้ผันเสียงให้ถูกต้องค่ะหวานหวานหวานผันเสียงสามค่ะไม่ใช่เสียงสี่กับเสียงสี่หลักไวยากรณ์ภาษาจีนเวลาเจอเสียงสี่กับเสียงสี่ตัวนี้ต้องผันเป็นเสียงสามนะคะหวานเยวฉี หวานเยวฉีก็คือการเล่นเกมหวานตัวนี้แปลว่าเล่นนะคะเยวฉีก็คือเกมหวานเยวฉีก็คือการเล่นเกมนั่นเองแต่สมัยนี้มีเกมคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นมาขึ้นนะคะเราจะเรียกการเล่นเกมคอมพิวเตอร์เกมกดอะไรนะตอนนี้ที่กำลังดังอะไรนะตีป้อมอ่ะเราสามารถใช้คำนี้ได้เลยก็คือตาเยวฉี ตาเยวฉีก็คือการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ค่ะตาตัวนี้มาจากกริยาที่แปลว่าการตีการกดนะคะตาโยฉีใช้การตีป้อมได้นะมันคือการตีใช่ไหมตาโยฉีที่นี้จริงๆแล้วมันคือการเล่นเกมกดเกมเพจอยเกมที่สมัยก่อนเด็กๆทันไหมเอ่ยสมัยนี้ก็คือจะมีการเล่นเกมเพเพจอยค่ะคือเล่นเกมกดในคอมพิวเตอร์แล้วเล่นกับเพื่อนสนุกมากเราซื้อเคยเล่นนะคะเขาเล่นเขาเลยเรียกว่าตาโยชิคือการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะต่อมาอ่ะคำนี้นะคะออกเสียงว่าเที่ยวอู่ เที่ยวอู่เที่ยวอู่คือการเต้นเต้นระบำระบำรำทุกอย่างเลยสามารถเรียกได้เนาะเดี๋ยวเราซื้อขยับอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีนะคะทวนคำศัพท์กันอีกทีเนาะคำแรกออกเสียงว่าอะไรนะหัว หัว หัวหัว หวานโยฉี หวานโยฉี ตา โยฉี ตาโยฉี เที่ยวอู่เที่ยวอู่จะทำไม่เอ่ยอ่ะเราซื้อไปแล้วนะจ๊ะอ่ะต่อมาค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเขียนประวัติย่อหรือประวัติส่วนตัวหรือรีซูเม่ของเราก็คือต้องมีรูปถ่าย เราซื้อจะได้รู้ว่าเอ๊ะนี่คือใครนะมาเขียนประวัติส่วนตัวให้เราซื้ออ่านเนี่ยก็คือเราต้องใส่รูปถ่ายของเราเข้าไปด้วยก็คืออ่านออกเสียงว่าอันนี้นะคะเราซื้อจะแปลทีละตัวก็คือ e ตัวนี้แปลว่าหนึ่ง e ตัวนี้แปลว่าหนึ่งจำได้ไหม e 二三四五六七八九十อ่ะ e ตัวนี้แปลว่าหนึ่ง จางตัวนี้แปลว่าใบหรือแผ่นนะคะจางตัวนี้แปลว่าใบหรือแผ่นเนาะเจ้าเพียนก็คือรูปถ่ายรูปถ่าย นะคะอีจางเจ้าเพียนคือรูปถ่ายหนึ่งใบ ถ้าสองใบล่ะเหรียญจางเจ้าเพียนเหรียญจางเจ้าเพียนนะคะ อ รูปถ่ายนี้มีไว้ทำไมเราอยากรู้ไหมเรามีไว้ติดนี่ไงคะประวัติส่วนตัวของเราติดไว้ที่ไหนติดให้ถูกต้องนะคะมุมขวาบนของเรานะคะติดรูปถ่ายไว้ไม่ว่าจะหนึ่งนิ้วหรือ หนึ่งจุดสอง นิ้วครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้พวกเราเนี่ยทำกิจกรรมแบบหัดเขียนประวัติแบบนี้ส่งเราซื้อท้ายคลิปด้วยนะคะเดี๋ยวเราซื้อลงลิงก์ไว้ให้ทำส่งด้วยนะต่อไปค่ะอ่ะถ้าเราจะบอกเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราซื้อที่เราซื้อสอนมาเนี่ยเราจะบอกว่าเราอยู่สายการเรียนจริงเราจะบอกว่า我的专业是中文我的专业是中文ก็คือ我แปลว่าฉัน的ตัวนี้นะคะ的แปลว่าของ专业ก็คือสายการเรียน专业คือสายการเรียนค่ะชื่อแปลว่าคือเป็นใช่นะคะจงเหวินคืออะไรนะภาษาจีนนะคะรวมกัน我的专业是中文我的专业是中文ก็คือสายการเรียนของฉันคือภาษาจีนนะคะถ้าเราจะบอกว่าเราสายการเรียนเราคือภาษาอังกฤษล่ะเราจะพูดว่า我的专业是英文我的专业是英文นะคะ英文นะคะต่อไปค่ะ อ่ะอันนี้เป็นการเขียนตัวอย่างนะคะตัวอย่างการเขียนประวัติย่อภาษาจีนของเราหรือรีซูเม่ของเรานะคะ ก็คือออกเสียงว่าจงเหวินเก้อเหรินเจียนหลี่จงเหวินเก้อเหรินเจียนหลี่นั่นเองนะคะก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราชื่อนามสกุลเพศชั้นอ่าชั้นไม่มีสิขอโทษค่ะมีชื่อนามสกุลเพศมีวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้นะคะแต่ในของเราซื้อจะไม่มีลักษณะนามพวกนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่เราซื้อยืมเข้ามาเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างเราซื้อให้พวกเราเห็นว่าการเขียนประวัติย่อเขียนแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะลงลิงก์ไว้ให้พวกเราได้ฝึกทำกันนะคะอ่ะก่อนจากกันวันนี้เราซื้อมีคำคมมาฝากก็คือ因为新冠病毒疫情，所以我们应该住在家。因为新冠病毒疫情，所以我们应该住在家ก็คือ พวกเราเนี่ยเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะดังนั้นพวกเราเนี่ยควรที่จะอยู่หยุดอยู่บ้านนั่นเองนะคะแปลทีละตัวค่ะยิงเว่ยก็คือเพราะว่าชิงกวนตัวนี้แปลว่าโควิด สิบเก้า ปิ่งตู้ก็คือตัวนี้แปลว่าไวรัสค่ะอีชิงก็คือสถานการณ์สวยอีแปลว่าดังนั้นค่ะวอเมินก็คือพวกเรายิงกายแปลว่าควรจะจูใจเจียคือควรจะอยู่บ้าน因为新冠病毒疫情，所以我们应该住在家ค่ะก็คือควรที่จะอยู่บ้านนะ ค่ะก่อนจากกันเราซื้อฝาก ช่องยูทูบเบอร์ YouTube ของเราซื้อนั่นเองนะคะชื่อว่าช่องแจงเหล่าซื้อนะคะไปค้นหาได้เลยชื่อแจงเหล่าซื้อนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดด้วยนะจ๊ะอย่าลืมคอมเมนต์อยากสิ่งที่อยากเรียนหรือใส่การบ้านไว้ให้เราซื้อด้วยนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะลงลิงก์ไว้ให้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังรับชมรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะเชียร์เชียร์ตาเจีย 听我说这个上课中文นะคะ ค่ะก่อนจากกันในวันนี้เราซื้อจะลงลิงก์แบบฝึกหัดไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ อย่าลืมทำส่งเราซื้อด้วยนะคะขอนี้ขอบสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。